ก่อนสิ้นปีมีข่าวติดปลายนวมนิดหนึ่งครับ ก่อนที่จะ สรุปข่าวสำคัญ ปีทั้งนี้ทั้งปีเพื่อที่จะส่งผลต่อปีหน้า อันนี้เป็นไฟบังคับที่ผมจะทำการสรุปข่าว และสำนักข่าวต่างๆเขาก็ทำกัน แต่บทสรุปข่าวของสุนัยทีวีนี้ จะนำเสนอต่อท่านในตอนปลายปีและต้อนรับปีใหม่ อาจจะเป็นวันที่ 30 หรือวันที่ 1 มกรา เพื่อที่จะได้ เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสส.สุนัย เพราะท่านจะหาสิ่งเหล่านี้จากสื่อมวลชนไทยไม่ได้ อันนั้นจะว่ากันด้วยอีก 2-3 วัน แต่ข่าววันนี้ ก่อนสิ้นปี มีข่าวจากพรรคเพื่อไทย คุณหมอชลน่านพยากรณ์ว่า ปี 65 รัฐบาลจะง่อนแง่นจะเจอวิบากกรรม 5 ปมชี้รัฐธรรมนูญ ห้ามนายกนั่งเกิน 8 ปี กับคดีอัคราส่อวุ่น เรื่องนี้ เป็นคำพยากรณ์อนาคตซึ่งผมจะพยากรณ์สั้นๆเรื่องที่หนึ่งคดีอัคราส่อวุ่นผมว่าใช่ วันนี้ ยังหาจุดลงตัวไม่ได้ ทั้งที่เจรจาเกี้ยเสียกันแล้ว แต่คดีเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะจัดการ ถ้าจะเอาประยุทธ์บอกออกจากนายกด้วยเหตุผลว่า ผิดรัฐธรรมนูญเพราะเกิน8 ปี แหมไอ้เรื่องนี้ยาก นี่ผมพูดนะยากยากเพราะอะไร เพราะไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันยังมีเป้าหมาย ออเดอร์คำสั่งให้อุ้มประยุทธ์อยู่ ถ้าท่านบอกเอ้ยไม่จริงมั้งสุนัยขนาดศิระยังถูกตัดสินให้พัก <coughs> ให้เอาโทษเลย ให้พักหน้าที่เลย ถือว่าขาดจาก สิทธิ การสมัครสสไม่ได้ อันนั้นอย่าเพิ่งหลงประเด็นว่าศาลรัฐธรรมนูญมันยุติธรรมนะครับ ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ย เป้าหมายของอำนาจเผด็จการเขาไม่เลี้ยงสภาอยู่แล้ว สภาจะปั่นป่วน สภาจะเสียภาพลักษณ์เสียเครดิตเขาปล่อยครับ ดังนั้นศาลเขาจะรู้แนว ถ้าเรื่องสภานั้น เขาถือว่าสภาไม่ใช่เป้าหมายของความมั่นคงแห่งรัฐ ยิ่งสภาทรุดโทรมยิ่งสภา เสื่อมค่า ถ้าสื่อมวลชนหลงประเด็นไปทำลายสภาภาพลักษณ์สภาด้วย เบื้องบนชอบ เพราะเมื่อสภาพังระบบเผด็จการก็เหลืออยู่วันนี้มันมีสองระบบเท่านั้นแหละครับ ระบบสภากับระบบเผด็จการ ถ้าเราหลงประเด็นไปทำลายสภา เผด็จการก็พยองแข็งแรงขึ้น ดังนั้นวันนี้ หลักการคือศาลเขาไม่คุ้มครองสภาอยู่แล้วเขาไม่อุ้มหรอกสภาเนี่ย เขาอุ้มแต่ประยุทธ์ตามคำสั่งเบื้องบนเท่านั้นเอง ดังนั้นเรื่องศิระไม่ได้บอกถึงความ เป็นธรรม กับเนื้อกับตัวของศาลรัฐธรรมนูญแล้วไม่ใช่ครับ คุณศิระไม่มีสิทธิ์ผมก็เห็นว่าถูกต้องแต่อย่าหลงประเด็นไป เชื่อน้ำมนต์ศาลรัฐธรรมนูญ ดังนั้น เรื่องประยุทธ์จะต้องออกจากนายก เพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าอยู่ได้แค่8 ปี ผมเชื่อว่าเจ้าศาลรัฐธรรมนูญมันตีความให้อยู่ได้ เพราะคำสั่งอุ้มมันยังอยู่ยังไม่มีสัญญาณบอกว่า ถอนคำสั่ง ดังนั้น10 กว่าปีที่ผ่านมาที่สภา ที่ศาลรัฐธรรมนูญแสดงบทบาท ประหลาดประหลาดตั้งแต่เอาสมัครออกเพราะทำกับข้าวคุ้มครองประยุทธ์ สารพัดจะคุ้มครองเนี่ย มันไปลบมันไปบอกว่าเรื่องศิระเรื่องเดียวแสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญ กลับเนื้อกลับใจแล้วเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ที่เขาตัดสินนั้นตามน้ำไปเลยเพราะเขาไม่ได้รับคำสั่งให้คุ้มครองสภาอยู่แล้ว เข้าใจนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้หมอชลน่านผมยังไม่เชื่อนะอันนี้นะนี่ต้องพูดกันอย่างนี้ ไอ้เจ้าวันชัยก็บอกสววันชัย บอกปีหน้าปั่นป่วนแน่อันนี้ปั่นป่วนอยู่แล้วครับเข้าใจสววันชัยบอกทำนายดวงดาวการเมืองกลางปีหน้ารัฐบาลอาจไปไม่รอดจับตาเสือหิวเสือซุ่ม ไอ้เจ้าวันชัยมันก็ทำข่าวอย่างนี้เองแหละครับเพื่อนกัน มันไม่ได้ดูดวงแล้วมันก็พยายามจะสร้างข่าวให้ตัวมันเองเพราะถ้ามัน วันนี้พูดเชียร์ประยุทธ์มันไม่เป็นข่าวนี่ เข้าใจนะฮะ พูดเชียร์ประยุทธ์ไม่เป็นข่าว และภาวะการปั่นป่วน อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นชัดผมอยากจะเก็บข่าวไว้ซะเดี๋ยวจะตกหล่น จะหมดปีแล้วเดี๋ยวไม่ได้พูดเรื่องข่าวหลายข่าวทีเดียว ก็คือเรื่องการปิดประเทศใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ประยุทธ์บอกเปิดประเทศเมื่อ2 เดือนก่อน ผมก็บอกพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกา ทั้งโดยทางสาธารณะและโดยส่วนตัวว่า ถ้าจะกลับบ้านต้องรีบกลับนะ อีกไม่นานมันปิดอีก เพราะเรารู้วิธีคิด และรู้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเรื่องโควิด เรื่องโควิดนี่เป็นโรคเรื้อรังและผมไม่ได้ออกข่าวโควิดอีกเลย เพราะว่า มันมีการเมคข่าว ปกปิดข่าวที่เป็นจริง ซึ่งปกปิดมานานแล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นโควิด จริงๆโควิดนี่มันระบาดไปทั่วประเทศแล้วล่ะครับ แล้ววันนี้บอกว่ากลายพันธุ์ และสุดท้ายวิธีคิดอย่างประยุทธ์ก็เลยปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งจนได้ ประยุทธ์สั่งปิดประเทศอีกแล้วท่านก็คงรู้ข่าวแล้ว ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม และบอกว่าจะปิดชั่วคราวถึงปีหน้าแต่มีใครเชื่อไหมครับว่าจะชั่วคราว ด้วยวิธีการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพเช่นนี้ วิธีการตัดสินใจแบบลักกระปิดลักกระเปิดเอาแน่ไม่ได้ หลักการไม่แน่น ผมว่า ไม่มีใครเชื่อดังนั้นไอ้ภาวะการข่าวอย่างเนี้ย เศรษฐกิจก็ล่มสลายหมดแล้ว เปิดประเทศก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิดเปิดแป๊บนึงปิดอีก มันจะเป็นผล กระทบอย่างแรงเข้ามาสู่ระบบ ที่คุณวันชัยบอกว่าจะเกิดวิกฤตในปีหน้าปีเสืออย่างนั้น ปีเสือหิวเสือซุ่มจะเกิดวิกฤต มันจะกระทบถึงวังด้วยหรือเปล่าวันชัยพยากรณ์หน่อยสิ วันนี้การดำรงอยู่ของประยุทธ์ที่ทำให้ประเทศ เน่าเฟะอย่างนี้เนี่ย วันนี้มันกระทบถึงวังหมดแล้วนะ ผมกำลังมองดูว่าการเปลี่ยนระบบมันกำลังเกิดผลกระทบอย่างแรงเรื่อยๆ แล้วเรื่องของพรรคเพื่อไทยเนี่ย วันนี้มีข่าวอันหนึ่ง ซึ่งอยากจะให้ท่านจับตาก่อนจะสิ้นปีต้องระวังครับ คือเรื่องข่าว การออกตัว ของนายจรัญ ภักดีธนากุล ที่ออกมาตำหนิกระทรวงยุติธรรม ตามข่าวหนังสือพิมพ์ขณะนี้บอกจรัญตำหนิฝ่ายบริหารลดโทษ คนโกงกระทบกระบวนยุติธรรมจี้นายกให้ดูแล คือมีข่าวว่ากระทรวงยุติธรรม จะลดโทษ ให้แก่บุคคลที่ต้องโทษ ยาวนาน ว่ากันตรงๆเลยนะฮะไม่ต้องอ้อมค้อมคือเรื่องของบุญทรง รัฐมนตรีพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงที่ถูกยัดข้อหาเรื่องจำนำข้าว แล้วตัดสิน50 กว่าปี วันนี้ จากข่าวที่ผ่านมาบุญทรงได้ยอมที่จะ เป็นพวกกับประยุทธ์ด้วยวิธีการของเผด็จการที่บีบบังคับ ไม่ใช่บีบบังคับบุญทรงเท่านั้น นายกอบจ.อีกหลายจังหวัดก็ถูกจับยัดข้อหาพอสวามิภักดิ์ยอมมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ อย่างกรณีของที่จังหวัดกำแพงเพชร หรือจังหวัดเชียงรายหรืออีกหลายจังหวัดเนี่ย ก็ปล่อย ใช้คำสั่งมาตรา 44 ปล่อยโทษให้ยก ให้กลับไปทำงานได้ไม่เอาผิด บุญทรงก็เอาลูกชายมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ วันนี้ฝากไปถึงชนน่านด้วยนะ ข่าวนี้เนี่ย มันมีกลิ่นออกมาว่า เขากำลังจะใช้บุญทรง ด้วยข้อหาบุญคุณที่จะให้กัน โดยส่งสั่งผ่านไปที่ กระทรวงยุติธรรม หาทางให้บุญทรงออกมา ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ไม่อยากให้ออกอยากให้ออกครับ เป็นผลดีเห็นใจเพื่อน ถ้าประยุทธ์จะให้ออกมา ก็ยิ่งดีครับ แต่ว่า ต้องระวังว่าประยุทธ์กำลังจะตลบหลังเล่นงานพรรคเพื่อไทยเล่นงานทักษิณ โดยใช้ ข้อตกลงลับ ที่จะอาจจะมีกับบุญทรง เพื่อให้บุญทรงมาป้ายสียิ่งลักษณ์ป้ายสีเพื่อไทย ป้ายสีทักษิณ ตรงนี้ ต้องเปิดประเด็นไว้ก่อนครับ เพราะมันมีกลิ่นมาอย่างนั้นแล้ว แต่ปรากฏว่าเจ้าจรัญ คนนี้ นี่ลงข่าวเนชั่น ออกมาขวาง จะบอกว่าจรัญไม่รู้ หรือว่า รับลูกกับประยุทธ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องติดตามข้อเท็จจริงต่อไป เพราะนายจรัญบทบาทที่แกเป็นอยู่ขณะนี้ เป็นบทบาทตัวแทนของวัง แกออกมาอุ้มศาลรัฐธรรมนูญที่ทำงานตามคำสั่งเบื้องบนนี่หลายรอบแล้วนะ ไม่ยอมตายจากไปสักทีเกษียณแล้วก็ไม่ยอมตายจาก ก็ยังออกมาแสดงตัวออกมารับใช้หลายเรื่อง ส่วนเรื่องนี้ จะเป็นเรื่องที่วังสั่งให้ออกมาคัดค้านประยุทธ์หรือว่าวังไม่ได้รู้เรื่องแต่เป็นการทำ เขาเรียกว่าจัดการงานนอกสั่งหรือโดยพละการ ไม่ทราบ แต่วันนี้การที่จะลดโทษหาทางปล่อยตัว บุญทรง และรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งนะครับ ผมว่าต้องจับตาว่า นี่คือเรื่องราวทางการเมือง ที่ประยุทธ์กำลังจะตลบหลังพรรคเพื่อไทย และก็ให้ร้ายป้ายสี โดยอาศัย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกรณีปล่อยตัวบุญทรง ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมรายการสดจนถึงขณะนี้ แล้วก็ เราจะพบกันอีกทีหนึ่งตอนปลายปีวันพฤหัสพอดีครับวันที่ 30 ผมกำลังจะจัดรายการที่ เป็นพิเศษ ให้กับท่าน ในก่อนส่งท้ายปลายปีและต้นปีวันที่ 1ของวันเสาร์ ไม่หยุดนะครับเพราะสถานการณ์ในประเทศไทย มันร้อนแรงตลอด ผมจะสรุปสถานการณ์จะสรุปข่าวให้ท่านเห็นว่า ในปีนี้มีข่าวเด่นอะไรบ้าง ที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปีหน้าซึ่งในปีที่แล้วเราก็ทำอย่างนี้แล้วก็ได้เห็นว่ามันได้ส่งผลจริง แล้วพบกันนะครับ กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการวันนี้ครับแล้วพบกัน วันพฤหัสครับสวัสดีครับ